แนวหมูนี่มันตั้งแต่อันเห็นโตอยู่แท้ๆยังคุบบิดคุบถืออยู่ป่านมันมีหัวใจเป็นตัวแนวหมูนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อคะสวัสดี
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอแอดแอดมินแอดมินสุคนก็ได้
ค่ะ แอด ค่ะ แอดมินกับเจ้ามือเจ้าเว้นมาเสนอบันนี้พ่อก็สิมาขอแนวทางดีๆ
อืม
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเฮานี่แหละค่ะพ่อค่ะ
พอพอกับมีอย่างที่ละอันพอเขียนกับบ่บ่งามมันไหนเด้ออัน
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะพ่อ
พากันเขียนเอาไม้รถพอกับหายสั่นละ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็เหรียญบนได้ล่างได้อืมเพราะว่าเลขงวดนี้มันมีเจ็ดเป็นหลักหน่วยตัวเดียว
โอ้เจ็ดหลักหน่วยเนาะค่ะพ่อ
ครับครับ
เจ็ดหลัก
เพราะงวดที่ผ่านมามันออกเจ็ดหลักหน่วยตัวเดียวเขาเลยตั้งเจ็ดตัวเดียวนั่นนะ
ค่ะ
อืมมันไม่ได้ตั้งตัวอื่นนํนี่ซ้ำนี่แล้วก็โจดเอาแล้วก็ท้ายเอาเอานะ
อืม ค่ะ
ตัวมังกลมนี้คือตัวเด่น
ค่ะ อัน อันถามถามทั้งๆก่อนนะพ่อเนาะ ค่ะ ทั้งๆนี่เป็นเลขลักที่สิมาได้บ่พ่อ
มันสิเป็นบนเป็นล่างในบ้านเนี่ยเพราะว่า
ค่ะเลข
บอก
เลขลักนะพ่อเนาะ
เออเลขหลักหน่วยนี่เลขหลักหน่วยนี่เพราะมันใจเก้ากับหกกับสามอืม
อืม หลักหน่วย
เออหลักหน่วยเพราะมันใจซุมนี้
ค่ะ
แต่ว่าหลักสิบอาจจะมาบวกเขาได้คือซุมนี้อีกสี่ตัวนี่
อืม ค่ะ
หนึ่งแปดห้าเก้านี่
เขียนแยก
เก้านี่สิเป็นเก้านี่สิเป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
เขียนเขียนแยกเขานะจริงอืม
เดี๋ยวเขามาจับประกบคู่แล้วกันนี่แหละประกบคู่
ค่ะ
ไม่สามารถสูงเข้า
อืม
อืม
บนล่างเลยนะ
ค่ะพ่อ ประกบคู่นี่คือว่าถ้าเล่นบนเล่นล่างได้เลยนะพ่อเนาะ
ครับครับเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าออกออกตรงตัวเป๊ะเลย
ถ้าออกออกตรงตัว
เออแต่ว่ากะกลับไปน้ำเนี่ยก็ดีแต่ว่าคันเฮาให้กลับความมันหลายตัวก็แล้วแต่สิแล้วแต่สิอันนี้ก็ถือว่าเลขหลายตัวอยู่เลขสิบสิบเอ็ดคู่
อืม ค่ะ ค่ะ อันบ่เป็นหยังค่ะพ่อเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะฐานเฮาสิตัดตัวหนึงตัวใดออกก็เสียฮักพี่เสียดายน้องเนาะพ่อเนาะ
ว่าเออฮักพี่เสียดายน้องคือว่ามันงามบ่สุดโตนะ
ค่ะ ให้เข้าเจ้า
คันมันไปเรียนสาวนี่ห้วยจีบทั้งพี่ทั้งน้องรถ
ค่ะ อันตัวนั้นบ่เนาะเก็บทั้งพี่ทั้งน้องเลยเห็นบ่
อืม ส่วนตัวมักเด้นั่นแหละเท่านั้นแหละ
อืมหลักสิบมีหนึ่งมีแปดมีห้ามีเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเพราะกับว่าซุ่มนี้ก็สิเป็นหลักสิบแต่ว่า อันนี้ก็สิมีสิทธิ์มาหลักสิบได้คือกันเก้า
ค่ะ
แต่ว่าหกกับสามนี่ก็โอ้มันเป็นไปได้บัดแน่แล้วล่ะ
ค่ะ
เอาไป
อืมค่ะอันนี้เป็นเลขคำนวณล้วนๆบ่พ่อหรือว่ามีฝันมีหยังตืมบ่ค่ะคุณพ่อ
เลขคำนวณเลยนี่
เลขคำนวณเลย
เลขคำนวณ
ค่ะ
เพราะว่าพอบอกให้ได้ฝันหน่อยสาเหตุที่บ่ได้ฝันนี่คือบ่ได้นอนปวดแขว
เปิดแขวอืม
ปวดแขวยันได้ไปถอนอยู่
มาพ่อ
มันทั้งทั้งนี่มันออกก็เจ็บบัดเลยยำเขาครับยังไปสู้แนวสิก็ปวดเบิดขึ้น
อืมมันอันแนวนี้มันทรมานกว่าคนอื่นเนี่ยเนาะพ่อเนาะเรื่องปวดแขว
อืม มันทรมานน้ำตาไหลผุนห้างแค่เนี่ยปวดสะขึ้นหัวนี่ตึ๊บตึ๊บจะจะได้ลุกยงโยกองก้นกองไกวอยู่บนอะไรเนี่ยมันปวดมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะปวดแขวนี่บ่พอกับไผบ่ฮู้เนาะพ่อเนาะผู้
อืม สิไปถอนก็สิไปถอนก็ถอนบ่ทันได้เพราะว่าเวลานี่มันยิ่งปวดอยู่เขายันมัน
อืม
เส้นประสาทแตก
ค่ะค่ะพ่อรอให้เศร้าปวดก่อนเนาะค่ะ
เราชอบปวดกัน
ค่ะ ค่ะ วันนี้เลขจับคู่กับสิมีเจ็ดหกเนาะพ่อ
ครับ
เจ็ดหกหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าสามบ่พ่อนั่นเก้าสามบ่
เออก็สาม
เก้าสามแล้วก็สิมีสี่เก้า
แปดหก
แปดหก
แปดหกนี่คือตัวร่องจากแปดสาม
บ่ค่ะพ่อโอ้ตัวร่องเนาะค่ะ
แปดเออแปดสามซุ่มขีดเส้นใต้ไปคือเป็นตัวร่องสองตัวแปดหกกับห้าเก้า
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็สิมีสองเก้า
อันนี้ เอออันนี้ตัวเด่นมัน
สองเก้าหนึ่งหกแล้ววันนี้เลขล่าง ก็สิมีสี่หกแปดสามเก้าหกโอ้บน โอ้อันนี้บนบนอ๋อบน เลขบนนี่สิมี เดี๋ยวสิจึง เอาตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องจึงวัน
อืม
โอ้ท่านได้แล้ว เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
ครับครับ
อ๋องามๆ
ค่ะเอา
อืม
ค่ะแต่ตัวที่พ่อตามั่นใจนี่ก็สิมีห้าเก้าบน
สิได้บ่เนาะคิดว่า
อืมห้าห้าเก้าบน
เพราะว่าอันนี้มันรู้สึกว่าสิ
มาแห้งได้นี่พ่อ
อืม
มาแห้ง
รู้สึกว่าสิเข้าแว่วๆเข้าหูแล้วมันไปทางไหนก็เกิดช่วงสีซ้ายหัวเลยนะ
แม่นบ่พ่อ
อืม
ค่ะค่ะถ้าถ้าตัวนั้นบ่ได้เอาตัวเทิงพ่อ
เออ ตัวนี้คือตัวร่อง
อืม ตัวตัวเทิงนี่ก็งามคือกันละพ่อแต่ก็แล้วแต่ FC เนาะค่ะมักหางใดหรือว่า
เออแล้วแต่มาอืมแล้วแต่มา
เบิ่งไปแล้วตรงกับความฝันเจ้าของกับค่อยนำนะคะ พี่น้องค่ะบ่แม่นว่าเห็นพ่อตาลงให้เบิดนี่บ่แม่นว่าขายเขาทั้งเราปลอมใส่เบิดมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
มากก็เอามากมากมากตัวใดก็เอาเห็นบ่มากก็ตัดเปลี่ยนไปอย่าไปตัดตัวมันออกล่ะ
มักแล้ว ค่ะ ค่ะ
คันตัดตัวออกห้องอ้อยดูดิ
นะ อ่าพ่อส่วนมากสิเป็นจังซั่นล่ะพ่อส่วนมากนี่สิมักตัดตัวมันออกเด้ถิ่ม
อืมแต่ว่าตัวมันอยู่ในเป้าข้างๆนี่ก็นี่ละเพราะมันใจสองตัวนี้เลยนี่
อืม
แต่ว่าหันเอาตัวมันใจตัวนี้มากว่าแต่มันมันใจตัวนี้ร่อง
ค่ะ
แล้วเป้ามันเคยออกนี่
อืม
นะคะ
เป้ามันเคยออก
ค่ะเป้ามันเคยออกคุณเตพ่อ
อืมมันเคยออก
อืม อันนี้ อันนี้สถิติทั้งหมดบ่
อืมหมดเฉพาะวันนี้ดินี่แต่ว่าทั้งทั้งแต่ก่อนๆมากว่า
สถิติ <laughs> บ่ผิด บ่ผิดพี่น้องกราบขอกราบขอโทษขออภัยค่ะ ลิ้นพันกัน ลิ้นพันลิ้นพันพี่น้องลิ้นพันอืมตัวมักพ่อมักหลายก็สิเป็นตัวนี้เนาะพ่อเนาะตัว
อืมเป็นนั่นละแปดสามแปดสามสามแปดหกก็ล่องลงมาก็คือหาเก้าสามตัวนั่นแหละ
แปดสาม ค่ะ
ลองเสียงเบิ่งก็จะพากันเล่นหลายแล้วคือพอไปเป็นแนวทางพอได้เนี่ยเป็นแนวทางเสียงโศกนิดๆน้อยๆพอ
ค่ะ
บ่เซ็ง
ค่ะ แบ่งปันกันเนาะพ่อเนาะ
เออก็แบ่งปันกันพอบ่เซ็ง
ค่ะ ค่ะวันนี้สำหรับของคุณพ่อเซียนหน่อยเขาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเลขลักก็สิมีเก้ามีหกมีสามค่ะ พี่น้องค่ะ หลักหน่วยเด้อค่ะ พี่น้องหลักหน่วย มีเก้ามีหกมีสามมันนี่ประกบคู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ประกบคู่ มีเกตหกหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าสามเน้นนักไปที่ห้าเก้าค่ะ พี่น้อง ค่ะวันนี้จับคู่บนนะคะ พี่น้องค่ะ จับคู่บน แยกออกมานี่ก็สิเป็นสี่เก้าหกแปดสองเก้าหนึ่งหกค่ะ พี่น้องค่ะ เน้นนักไปที่แปดหกค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวที่พอเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลขล่างก็สิมีสี่หกแปดสามเก้าหกค่ะ พี่น้อง ตัวมั่นใจก็สิเป็นแปดสามเนาะพอเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไปเนาะคุณพ่อคะ
มันไหนเนี่ย
ว่าได้ๆยังโตลักโตเลยบ่
ว่าเลาะไปเบิ่งแล้วมันตัวที่เฮาจะเอามันบ่มีแล้วก็เลย
อืม
ก็เลยเสียอยู่เงินนี้
ค่ะว่ามันเขาขายเบิดนี่จากบ่พ่อ
พุ่นละ ทำนองนั่นล่ะ
เขาขายเบิดนี่จากแล้วติ
ขายเบิดให้เขาบ่เอามาก็บ่จักตัวที่เฮามักนี่
แม่นวะ <laughs> เขาเจ้ากักไว้เอาเองนะติพ่อ
จัก เคยเป็นที่กันหูจักว่าตัวใดดังมากเขาจะเอาเอาไว้เป็นปึ๊บเป็นปึ๊บปึ๊บฝุ่นที่อันตัวที่เพื่อเขาเจ้ามัก
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเจ้าก็วางถือคือกันเนาะ
ค่ะแม่นพอแม่นเจ้าก็หวังถือคือกันเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เป็นขี้กระบองแรกสร้างเนาะพอเนาะผู้ใดก็อยากได้คือว่าแล้วเนาะพอ
ว่ากันถือมันก็ดีอยู่นี่แหละ
ค่ะค่ะมา
แต่ว่ากันว่าถือเข้าเป็นเก่าหัวจนหัวหยองขึ้นนะบุญวัน
เก่าจนหัวยองหมดเลย
เจ้าจนหัวหยองคือว่าเรากันมันมาถือ
จากจากเศร้าไปหาเที่ยงส่งเป็นแต่มีกำลังใจได้แมันบ่พอ
ครับ
ส่งมั่นใจละแมันบ่พอจากเลขออกมาแล้วนี่จักสิเก่าหัวหรือสิห้องใช้โยแมันบ่พอ
จังแนวใดอันนี้เป็นนอนหลีอยู่ทงมัน
สิไปแล้ว
ค่อยๆจับขึ้นมาฟังเอา
ค่ะ
เอียงบ่กับว่าท่านกล้าถามนะเอียงฟังผู้นั้นว่าออกตัวใดผู้นี้ว่าออกตัวใดกันออกเสียงกันหัวฮ่าฮ่าละบาด
ค่ะคัน
กันออกว่าเสียงนี่หัวเหงาต่อ
เหงาต่อแต่แนวทางฝากตอนเนาะพอเนาะค่ะ
เนี่ยมูนี่เนาะ ครับ
ค่ะวันนี้ตัวคุณพ่อเองนี่ค่ะ สมมุติว่าสิลงทุนสิลงทุนตัวใดค่ะคุณพ่อ
สองตัวนี้แหละครับสามตัวนี้
เออ โอ้สามคู่เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
อืม เท่านั้นน่ะคิดว่า
อืมค่ะสิลงทุนก็คือสามสามคู่เท่านั้น
ถ้า ถ้าซื้อได้ก็สิซื้อเท่านี้
อืมอืมซื้อ
คันซื้อมาได้ก็ตัวนี้ตัดออกไปก็สิเล่นสองตัวเท่านั้น
ค่ะค่ะ ถ้า ถ้าโตแปดสามซื้อบ่ได้พ่อก็สิเล่นแต่แปดหกกับหาเก้าเนาะพ่อเนาะ
นั่น
แต่ว่าแอดว่าหาเก้าก็คือส่งสิบ่สิบ่เหลือแล้วละมั้งพ่อเนาะ
เป็นจังไดกันเนาะครับนี่แหละครับคือตัวเลขของพ่อเซียนคำนวณครับผม มักบ่มักกะล่องพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมสำหรับบุญนำโชคก็ว่างามอยู่ครับอ่าสำหรับ FC มีความคิดจังใดกะล่องเบิ่งครับผม ก่อนจากกันไปอ่าบุญนำโชคขอฝากให้ FC นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บุญนำโชคด้วยนะครับ มีคลิปดีๆอะไรต่อไปบุญนำโชคกะสีน้ำมาให้ FC เบิงไล่รับเบิงรับฟังตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้บุญนำโชคกะขอขอบคุณ FC ทุกคนครับผม